นี่นะ
เออๆมาให้นำเราเฉยติ
มาให้นำมาทีนี้ โอ้ย กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงได้เกินขอให้โหสิกรรมให้ข้าพเจ้า
อืม
แล้ว เอาขันดอกไม้ไปให้พ่อให้แม่
ครับ
ก่อนเพิ่นสิรับเพิ่นบ่รับเลยพ่อข่อย ดีใจบ่ล่ะพ่อใหญ่เจ้าสิได้ลูกผู้ฮู้ผู้ดีบ่ดีใจหัวมันได้มันทันได้เฮ็ดของก็เว้า
เออ
พ่อข่อยก็เว้าลักษณะเดียวกับเจ้านี่ล่ะบักแข็งๆได้โลด
เออ เออ
บ่ดีใจมันบ่ทันได้เฮ็ดมันบอกซื่อๆให้มันเฮ็ดซะก่อนจึงสิเชื่อมันซั่น
เออ แม่น
ข่อยก็น้ำหูน้ำตาย้อยแล้วพ่อแม่บอกกันเด้
อืม
ว่าเพิ่นบ่อโหสิกรรมอีดีตัวนี้ซั่นเนาะ นับถือเลย
เพิ่นก็บ่กล้าเว้าลัด แนวเราบ่ทันได้เฮ็ดเพิ่นก็บ่กล้าเว้าลัดไว้ก่อนเนาะ
ฮะ บ่รับแล้ว
บ่ลัดหมายความว่าโอ๊ยบ่เอาโหแล้วมันบ่ทันได้เฮ็ดนี่เพิ่นก็เว้าถูกอยู่
หมาเคยกินขี้มึงกินขี้มึงยังหาไปกินมึงมาหน้าแบ่มึงก็หน้าแว่วะพ่อข่อยไปแล้วคนละลายเลย
เออ บ่ให้กำลังใจเลยติ
บ่มีเลย มึงหน้าแว่มึงก็หน้าแว่
บ่ ว่าเงื่อนไขไปว่าเอ้าคัน
หมากินขี้มึงกินขี้แล้ว
บ่สมมุติคันแม่นอั่นให้กำลังใจเนาะก็สิว่าเออคันเพิ่นเป็นคนรู้ผู้ดีอีหลีพ่อก็ให้อภัยพ่อก็ยินดีให้อภัยบ่ว่าเลยติ
บ่ว่ามีแต่หลวงพ่อเพิ่นว่าเอาว่าที่นี่ถ้าเจ้าอัน เป็นคนดี ว่าที่นี่อันสังคมก็อนุโหสิให้เจ้าแล้ว
เออ อืม
เพิ่นก็เป่าเทวดาเพิ่นก็
อื
สวดสยันโตให้เรียบร้อยแล้วก็
ม
อุ้ยตะคนให้ปืดปืดปืดปาดวัดอร่อย
อืมๆม่วนจิตอ่อนติ
ม่วนจิตอ่อนๆ
มีอารมณ์ร่วมนำเราก่อนเลยติ
มีอารมณ์ร่วมเลยโลด
เอ้ยบรรยากาศตอนนั้นแบบ
เงียบ
ซึ้งซึ้งคักแม่นบ่
ซึ
เออ่
งตอนจบ
เออ เราก็ให้เพราะเราคือกันบ่
เขาก็ให้พ่อเฮาน้ำตาเจ้าออกจากอำเภอนี่ย่อยย่ำยางลงมา
อืม เออ
เอาไปเอามาก็มา หอด ออกมาแล้ว หมู่เขาก็ร้องแท้ๆได้ซุ่มยักษ์นำกัน
อืมๆๆ
บักอันนึงก็ออกมาได้2 ปี มันว่าข่อยบ่กินดอก
ตั้งแต่หั้นเลยบ่สรุป
สรุปแต่มื้อนั้นเลย
ตัดเลยปึดเลยบ่
ตัดเลยมาที่นี่เล่าเอาอัน ขวดเหล้ามาตั้ง
อืม
เปิดกระทิ่งแดงเปิดขวดเหล้า
คือเคยกินนั่นล่ะติเฮ็ดคือเคยกินแต่กี้นั่นล่ะติ
บ่ เจ้าเคยว่าเอากระทิ่งแดงเทลง
โอ๊ยเคยมาเบิดแล้วเนาะ
แล้วมันพุ่งขึ้นไปทั้งอยู่ทั้งกระทิ่งแดงหมดเหล้านั่น
เคยมาเบิด
แล้วมาที่นี่ข่อยบ่ฮู้จักมาที่นี่
เอางุมใส่กันนี่เพิ่นสิว่ามันสิเป็นกระทิงแดงมันบ่แม่นเดะเหล้าล้วนๆเดะนั่น
เหล้าแล่นขึ้นเทิงเบิดเนาะที่นี่
แม่น
โอ้ย
งัดออกมาก็เหล้าล้วนๆแล้ว
ข่อยเอามา แลมาใส่หูดังเหม็นตึ้งเทถิ่มแนวข้าเนี่ยว่านายเฮ็ดกูได้ซั่น
เออ
แล้วอีกเทื่อนึงอันอาอย่างว่า แพทย์วัน
อืม
เมียพ่อใหญ่เติน
เออผู้เป็นครูน่ะบ่
เป็นครูมันตายตายแต่ก่อนหมู่บางนี่บักเฒ่า
เออๆ ผู้ผู้ใหญ่สูงๆหน่อยเนาะ
ผู้สูงๆนี่บ่แม่นผู้สูงๆบางรุ่นมาตายบางปีนี่บางหนึ่งนี่
บ่อ๋อผู้นั้นผมอาจสิบ่เห็น
ก็แม่น ผู้ก่อนๆตายมาเป็น10ปีแล้ว
ผมอาจสิบ่เห็น
ตายมา10กว่าปีแล้ว
เห็นอยู่อาจสิบ่รู้เนาะ
มาที่นี่ ขาเดียวกันยามมื้อแลงมาก็เมี้ยนกันคู่มื้อ
อืม
ตอนนั้นก็ขายน้ำมันคนติดคนขายเงินเส้นไปหาเก็บเงิน
อืมๆ อืม
ไปฮอด มันก็เท่แล้ว
อืม
เอาแบบ
อืม
เคยเอาน้ำมันประจำเนาะค่อยเผลอโต
อืม
ฟาด
ลืม
กระดิกเทื่อเดียวหมดโจก
ลืมคาวแม่นบ่นี่
ข่อยปีออกพรรษาข่อยก็บ่ออกปีใหม่ข่อยจังออก
เออๆ เออๆ
ออกข่อยก็ จังบ่ภาวนาว่าออกซื่อๆบ่กินเหล้าเลยแต่ว่าออกซื่อๆรู้จักว่าออกพรรษาชดเชยไป
อืมๆๆ
ก่อนข่อยสิอันแต่ก่อนหน้านั้น มันชั่วมาดนน่ะลูกเสียเมียหายแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ
อืมๆ
ยามเข้าพรรษาข่อยบ่กินเหล้าอยู่11ปี
อืม
หลังจาก11ปีไปเลยจังมาตัดปีนี้ปี534 35นี่
แต่ว่าอัน11ปีนี่คันออกพรรษาก็ต่อคือเก่าติ
ต่อคือเก่า11ปี
ยกเว้นแค่เข้าพรรษา
ยกเว้นแค่เข้าพรรษา
เฮ็ดติดต่อกันมา11ปี
ต่อ11ปี
แต่ว่าก็เฮ็ดได้อยู่หั้งบ่เซาอีหลีติ
นี่หลวงพ่อ ผู้พามาหาหมอขึ้นนั่น
อืม
ถ้า เป็นทรายแท้ ถ้าบ่มีหินมาปนนั่น เฮ็ดดีไปแล้ว <coughs> นับ1ถึง10แล้ว
อืม
เจ้าสิกลับมานับ1เฮ็ดหยังเจ้าก็ไปเลยติล่ะ
อืม
ถ้าเป็นเจ้าแน่ซั่นเจ้าเก่งซั่น
อืม
อันนี้เขาบ่เอิ้นคนเก่งนี่กิน3เดือนหยุด3เดือนแล้วมากินอีกเขาบ่เอิ้นคนเก่งดอกซั่นเราว่า
เออหยุด 3กิน9
มาเทนี่เล่า
อืม
ว่า แน่เอามันขาดโลดบังเอิญความเว้าความนั้นเว้าอยู่ในพรรษานั้น
อืม
มาปฏิบัติธรรมนานี่ล่ะนาเดือน3เดือน4นี่ เลยมาเข้ากรรมนำเพิ่น
อืม
มาเข้ากรรมเข้ากรรมแล้วก็ อยู่เก้ามื้อเก้าคืน
อืม
ได้มาเจอปัญหาตัวที่เขียนไปนี่ล่ะ2-3 ข้อนี่ล่ะก็ได้เฮ็ดเลย
อืมๆๆที่มาที่ไปก่อนสิมาฮอดมื้อเข้ากรรมอืมแต่ว่าเราก็เริ่มเฮ็ดมาแหน่แล้วแม่นบ่ม่วนหมู่นี้
เริ่มมาแน่แล้วแต่ก็บ่ได้คิดดอกว่าสิเซาคักปานนี้
เออๆๆๆๆ
อันเพิ่นสวดทยันโตเป่าเทวดาตีของเทิงด้านถ้ำมันธรรมดาแต่นะขนหัวกระลุกน้ำตาก็ย้อย
อืม เอิ้นว่าเพิ่นใช้จิตวิทยา
มาที่นี่
อืม
เพิ่นอันให้เบิดกูแนวแล้วมันจึงเกิด อัน แม่ข่อยไปถามเมียข่อยว่า
อืม
ดีใจบ่การมันสิออกมันออกเหล้าซั่น
อืม
ถ้าเฮ็ดได้อัน ผู้ลูกก็สิไหว้เพิ่นพุ่นน่ะซั่น
อืมแต่กี้คืนหลังบ่เคยว่าดอกติ
เท่าคู่มื้อบ่ทันไหว้ข่อยท้วงอยู่
บ่
บ่ได้ละเฒ่าสิไหว้ข้อยซั่นหรือสิไหว้รวมยอดบ่ซั่นข้อยว่า
เอ อ อันนี้คือคำเว้าเราสัญญาไว้ว่าคันเฮ็ดได้สิไหว้แต่ว่ายังบ่ทันเฮ็ดให้เฮาอยู่นี่
เออ เท่าคุมื้อนี้เด้ตั้งแต่
แต่ว่าอันเฮาเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดได้แล้ว
35ปีล่ะ
หมายความว่าตัวว่าเฮาเซาสิเป็นคนดีนี่เฮาเป็นแล้วติ
เออ เป็นว่าล่ะ
เออ
เลา มื้ออารมณ์ดีๆก็เว้าหยอกเลาเฒ่าซั่นเจ้าว่าเจ้าสิไหว้ข้อยยามใดล่ะสิไหว้ซั่น
อืม อืม
เลาบ่ปาก
เฮ็ดท่าไว้มื้อตายบ่ท่าเด้เนาะ
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นแหล้วข้อยว่าชนะเอาไว้มื้อนั้นเนาะมื้อไหว้เที่ยเดียวรวมยอดว่าซั่น
เออ
ข้อยก็เว้า
เลายังบ่ใจคือเฮาติ
ข้อยก็เว้าเด่นๆซื่อๆได้บ่มันหัวซื่อ
แม่นบ่หมายความว่าเลายังบ่ใจคือเฮาเลายังบ่กล้าไหว้เฮาหั้นน่ะ เลาก็สิอายสิเขินนี่ติที่ว่าก็บ่จำเป็นเด้เฮา
ไหว้กันซื่อๆบ่น่าเขินดอกเนาะแต่เฮ็ดแนวอื่นแฮ่งเป็นแต่เขินแฮ่งกว่านี้ยังกุมเฮ็ดกันอยู่
แม่นเฮาก็เฮ็ดได้แล้วเด้ เออ เฮาก็ยังเฮ็ดได้แล้วนี่
บ่เราบ่อันนี้เลย
เราก็ต้องมีสัจจะตั่ว
เราเมียข้อยจั่งใดล่ะมาที่นี่หลวงพ่อองค์นี้
อืม
องค์ที่พามาหาหมออยู่เดี๋ยวนี้เราว่า
อืมๆ
เราใส่ชื่อให้ข้อยตอน
อืม
ปีรุ่นมามาขึ้นบอร์ดมีรูปถ่ายตอนข้อยเอา
อืมเป็นตัวอย่างแม่นบ่บาดนี้
ตอนข้อยถือขันห้าไปขอขมาพ่อแม่เพิ่นถ่ายรูปเพิ่นใส่ชื่อว่าจั่งใด
เออ
บอกผีสำนึกบาป
อืม
เท่านี้ล่ะ
เราเอามาขึ้นบอร์ดเป็นตัวอย่างให้คนเบิ่งแม่นบ่บาดนี้
เออ หลายได้หลายรูปหลายภาพอยู่ดอกแต่ว่ามาจับจองเอาโตเฉพาะถือขันห้าไปขอขมาพ่อแม่นี่
เออๆๆ อืมๆว่าเฮา ขอขมาว่าเฮา
มาที่นี่ข้อยก็อยู่มาทางรถ
สิกลับตัวเป็นคนดีแล้ว
ลากับท่านมีในระยะปี530กว่ามันปี
อืม
540กว่าๆจึงมีรถ คันแรกน่ะบัดเทพถวายให้รถเก๋งรุ่น DX
อืมๆๆรถเก่าเพิ่นเพิ่นเอามาให้ใช้
รถเก่าเพิ่นเอามาให้ใช้ อยู่ 2ปี
อืม
แล้วทีนี้จึงมาซื้อบุกดีแม็กนี่ปี545นี่
อืมๆๆ
ซื้อดีแม็กมาก็ใส่มาได้ จักปีละเดี๋ยวมาซื้อรถตู้วันนี้ปี 556
อืม มาจั่งใดคือได้ไปขับให้เพิ่นบัดนี้
มันเป็นจังซี่ข่อยมาแต่กรุงเทพนั่น ข่อยมาแต่กรุงเทพแล้วแม่ว่า ไปถามจันพระครูในปีนี้
ไปกรุงเทพนี่คือเซาแล้วแม่นบ่นี่
เศร้าล่ะ
หลังจากปฏิบัติตัวใหม่แล้วแม่นบ่นี่อ๋อ
เศร้า ตอนมาขับรถต่างหาก
อืม
ตอนเป็นเทพนี่ข่อยก็หมู่คือเจ้าก็เว้าเขาข่อยนี่
อืม
มันกินเหล้ายามแลงซื้อเหล้ามากินเอิ้นข่อยว่าไปนั่งนำบ่กูบ่นั่งนำมึงดอกมึงกินกูโลด
อืม อืม
ข่อยนอนสันเทิงมันนอนข้างล่าง
อืม
มึงว่ามึงวิเศษแฮงแต่บ่
อืม
มึงสิได้ครึ่งหนึ่งของพระพุทธเจ้าอยู่บ่โอ้ยแต่ขี้เล็บกูได้กูก็ว่ากูบุญแล้วซั่นข่อยว่า
อืม
แต่จำขี้เล็บเพิ่นนั่นน่ะ
อืม
ข่อยก็เลยบ่ลงมาจักเที่ยทั้งเทิงน่ะบ่มีไผกล้านอนเลย
อืม
ยามคืนมื้อคืนหนึ่งข่อยลืมไหว้พระ ข่อยมาแต่ทำงานนี่
อยู่โรงงานบ่
มันโรงงานอยู่หม้องหนึ่งบ้านพักอยู่หม้องหนึ่ง
อืมๆบ้านพักแต่ว่ามันมีสองชั้น
บ้านเก่าๆ มันสองชั้น
อ๋อ
ข่อยขึ้นนอนอยู่ชั้นบนผู้เดียวข้างล่างอยู่สองห้อง
เขาให้เรามานอนอยู่บ้านเขานั่นล่ะติ
นอนอันบ้านเจ้านายนั่น
เออๆ
เขามีผ้า เจ็ดสีผูกไว้เด้อ
อืม
มีผ้าเจ็ดสีผูกไว้
ครับ
บ่มีไผกล้านอนมีแต่ข้อยขึ้นไปนอน
อืม มันมีสังกตอิหยัง
มาที่นี่ข้อยเลยมาหาแม่ว่าให้ไป
อยู่บ่
ถามจันพระครูเบิ่งแหน่เพิ่นมีไผจองกฐินแล้วบ่
อืม
ข้อยไปฮอดก็ ไปถามเพิ่นว่าท่านว่ามี
อืม
บ่ทันมีอั่นแม่ใหญ่เพิ่นสิมาจองเด้อปีนี้ซั่น
อืม
เขียนติดหน้าโบสถ์ไว้แหน่ซั่นบอกเพิ่น
อืม
เออพอดีละมาซั่น วัดเทพเพิ่นถวายรถอยู่ไปขับรถให้แหน่ก็เลยแต่มื้อนั้นเอามา
อื มสาเหตุติ
รู้สึกว่าปี แต่ก่อนปี2000นี่หรอกก่อนก็ก่อนปีหนึ่งนี่ล่ะ ปีอัน2000นั่นเขาว่าอิหยังโลกสิแตกคอมพิวเตอร์อิหยังของไอ้น่ะ
อืมอืม เป็นคนแรกเลยแม่นบ่
คอมพิวเตอร์ คนแรก
คนเดียวนี่ล่ะที่เดียวนี่ก็ดีแต่พัดพูนมาเดียวแม่น
เออ เออ
อ
ครับแม่มาแต่คันนั้นเอามา
ืม เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็บ่ทันเคยมีรถเนาะ
รถท่านมีมาถวายมาคันนี้เออ
มีคันแรกก็เขาก็เลย ว่าให้มาขับคันนั้นล่ะติโลด
ครับคันนั้นมาให้ว่าสิไปไสมาไสก็ข่อยนี่ละ
อืม
มาซื้อดีแม็กนี่เที่ยวเหนือเที่ยวใต้เที่ยวทั่วประเทศรถคันนั้นข่อยขี่ได้ประมาณ300,000กว่าโล
อืม อื ม อืม
อันคันดีแม็กน่ะ
อืม
จังได้มาขึ้นรถตู้ เท่าคู่มื้อนี่
อืม เพราะแต่ได้ 3คันนี้เนาะ
แล้วก็ 3กว่าคันนี่แต่
20 กว่าปีเนาะ25ปี เพราะว่าคันนับจากปี2000ก็เดี๋ยวนี้ฮอดแต่2025เออ
ปี เออ รถคันนั้นแต่ว่าข่อยออกเราแต่ก่อนหน้านั้น
เออๆๆๆ เออก็ดีก็สิได้เป็น
โอ้ย
ผลาอานิสงส์นี่ล่ะเราก็เฮ็ด
เป็นตาตายบ่ตาย
อืม
เป็นตาบ่มีกินก็มี
อืม
อานิสงส์ตัวนี้อย่าลืมเด้
ครับ
ตัวเฮ็ดกับพระกับเจ้า
อืม คันคือเฮียเตอร์เนาะสมมุติคันคือเฮียเตอร์เว้าจั่งหนึ่งก็
แต่ก่อน เออ เออ
สำหรับคนมีบุญซะแม่นบ่เลาบ่ได้ลำบากเลาบ่ได้ทรมานบ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้
เออ เออ อัน
ตายแบบ
ทุกเดือน
เบิดเอาโลดนะ
ทุกแต่ก่อนหน้านั้นข่อยเดือนหนึ่งเดือนสองข่อยไปเบิกเงินเท่านี้ตรงเป๊ะ
เออ อืมๆ
วันที่หนึ่งลูกเดียวยกตัวอย่างเดือน เดี๋ยวนี้เป็นเดือนมีนา
อืม
บ่ได้เดือนมีนามาเบิก ได้แต่เดือนอันกุมภา
อืม
ได้แต่เดือนกุมภา
อืม
บ่ได้ต้องให้สิ้นเดือนซะก่อนตัวนี้
อืม
อันเดือนนี้4 เดือนนี้นำเพิ่นน่ะ4 เดือนบังกับเดือนกุมภา
อืม
เดือนนี้เดือนที่5เข้ามานี่
ครับ
เลยเว้าเล่นอยู่ โอ้ย จนไปจุดธูปว่า บ่นำไปเบิกเงินนำเด้ออยากให้มา ถูกเลขเอาเด้อซั่น
อืมๆ
มาบอกแน่ซั่นบ่ <laughs> เมียเพิ่นนั่งหัวยุ่มๆอยู่ไปจุดธูป
อื
ไปพุ่นละ
ม
หน้าเราอยู่พุ่นละไปหน้าเราก็ไปอยู่
ดีอยู่ดอกเราก็มีความสุขกายสุขใจเรานี่ล่ะ
อุ้ย
<coughs> เฮ็ดนำวัดนำวาได้
หาลื่นพ่อใหญ่เตอบ่มีซุ่มข้าราชการหาลื่นพ่อใหญ่เตอเว้ยเฮียนก็มีลูกก็มีพากันไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดเฮียนอยู่นา
ครับ
ปืน บักอันอิหยังบัก 10 มม. หรือว่า 9 มม. มีสามบอกเลย เอามาโชว์ให้เบิ่งอยู่
ลาวคนเปิดเผย ลาวบ่ยาก คนมาเอา
เสียยังต้องเป็นซื้อมาองค์อัน
คันนั้น
กระบอกนี่เท่านั้นหมื่น คู่มื้อนี่เขาให้เท่านั้นแสนแล้วได้เด่นโลโว
ผู้ใดสนิทกับลาว ลาวบ่ได้ยากน้องนี่ คือผมมาขุดเอาหน่อกล้วย แล้วก็พาผมขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือน บางทีเลยพูดเพิ่นว่า พวกกินเบิดแล้วเด้เพิ่นว่า อันเฮือนอันไม่ดู
ขนาดเอายาหยอดอยู่บ่เซา
เออ เด้ เอ้า มันแม่นสมองเฮียนคือจังงามๆอยู่เบิ่งทางนอก มันงามอยู่ทางนอกแล้วว่ะ
แล้วเอายา
พวกขึ้นเล็งเบิดแล้วเด้แล้วว่ะ
เราเฮ็ดดีแฮงเฮ็ดให้เมียน้ำตาล
เออ เออ คันบ่แม่นได้ดูแล้วว่า พังเบิดเลยเด้แล้วว่า โอ้ย ตอน 2-3 ปีก่อนนี่ล่ะ มาเอาไปให้หัวหน้า มาเอาหน่อกล้วยไปปลูก
แต่พัดเรามาเป็นมรรคทายกแล้วเอิ้นข่อย ตอนข่อยไปเงินเดือนเพิ่นเอิ้นข่อยไปเบิ่งเทิงเฮือนเพิ่นพู้นแหล้ว พักหลังมาข่อยบ่ขึ้นดอก
คนเปิดเผย
กับเทื่อหนึ่งไปเบิ่งปืน มันลูกเฮ้ย ข่อยเอาปืนมาถิ่มเฮือน ข่อยยิงบ่เป็น เฮ็ดจะได้มือซั่น เราก็ถอดแม็กเอาหยังเอาเบิด แล้วก็ซัก ปลดล็อกซัก
ซักให้เบิ่ง
เออ เฮ็ดจังซี่ซั่นเรา